สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่เดินหน้าประเทศไทย เดินหน้ายุทธศาสตร์ขนส่งขั้นพื้นฐานโดยเฉพาะยุทธศาสตร์ทางอากาศ ภายใต้งบประมาณ 2.4 ล้านล้านบาทที่จะเกิดขึ้นนับจากนี้เป็นต้นไปนะครับเมื่อสักครู่คงคุ้นเคยกันนะครับอาคารเพดานที่ใหญ่โตสูงใหญ่ขนาดนี้ไม่ใช่ที่ไหนอย่างไรนอกเหนือจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในท่าอากาศยานสำคัญ 6 แห่งของทางด้านท่าอากาศยานไทยแน่นอนครับว่าในที่สุดแล้วเมื่อเม็ดเงินที่มีการพิจารณาออกมาจากทางการเป็นที่เรียบร้อย การขนส่งคมนาคมทางอากาศจึงถือว่าเป็นเรื่องสำคัญครับ จะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงยกระดับและเพิ่มขีดความสามารถและแนวทางในการบริหารการจัดการการขนส่งทางอากาศ ภายใต้งบประมาณครั้งนี้อย่างไรนะครับ วันนี้เดินหน้าประเทศไทยจึงมาที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิครับและผมถือว่าสิ่งสำคัญที่สุดที่จะได้ร่วมพูดคุยกับผู้บริหารของทางท่าอากาศยานไทย และท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจึงเป็นประเด็นที่น่าสนใจในวันนี้นะครับ วันนี้เรามองกันว่ายุทธศาสตร์ 2.4 ล้านล้านบาท กับเรื่องของคมนาคมการขนส่งทางอากาศ ภาระส่วนหนึ่ง หรือความรับผิดชอบส่วนหนึ่งก็คือท่าอากาศยานไทย
ครับ
วันนี้นโยบายของท่าอากาศยานไทยในการเดินไปข้างหน้าภายใต้แผนยุทธศาสตร์คมนาคมขนส่งทางอากาศเนี่ยคืออะไรบ้างครับ
ครับก็ การคมนาคมทางอากาศนะครับถือเป็นทางการคมนาคมที่เป็น uniqueness ของมันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเดินทางทางอากาศเนี่ยเป็น
อ่าฮะ
long haul
อ่า
destination นะครับททเนี่ยนะครับดูแลท่าอากาศยาน
ครับ
6 แห่ง
อ่าฮะ
นะครับคือ ดอนเมืองสุวรรณภูมินะครับแม่ฟ้าหลวงเชียงรายนะครับและเชียงใหม่ภูเก็ตและหาดใหญ่
อ่าฮะ ครับ
นะครับทั้ง 6 ท่าอากาศยานเนี่ยเป็นท่าอากาศยานนานาชาติ
ครับ
นะครับ ยุทธศาสตร์ที่ ท่าอากาศยานเราบริหารทั้ง 6 แห่งนะครับเรา บริหารว่า ตัวท่าอากาศยานที่กรุงเทพเนี่ยนะครับดอนเมืองสุวรรณภูมิเนี่ยถือเป็นท่าอากาศยานสำหรับ
อืม
การเดินทางเข้าออกประเทศผ่านกรุงเทพมหานคร
ครับ
นะครับโดยที่เน้นว่าท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเนี่ยเป็นท่าอากาศยาน การเดินทางเข้าออกประเทศและเดินทางทั่วไปเป็นพรีเมียม
อืม
ท่าอากาศยานดอนเมืองเนี่ยเป็นท่าอากาศยานที่ เดินทาง short to medium haul
อ่าฮะ
และเป็นการเดินทางประจำ
ครับ
รายวันรายอาทิตย์รายสัปดาห์นะครับท่าอากาศยานที่เชียงใหม่เชียงรายเนี่ยถือว่าเป็นการเดินทางภูมิลำเนา
อืม ครับ
แล้วก็เดินทางทางด้านท่องเที่ยว
อืม
วัฒนธรรมธรรมชาตินะครับที่ภูเก็ตก็ท่องเที่ยว
อ่าฮะ
และวัฒนธรรมแล้วก็ธรรมชาติตามทะเล
ครับ
นะครับส่วนที่หาดใหญ่ก็เป็นการเดินทางภูมิลำเนาเดินทางทางธุรกิจเป็นศูนย์กลางทางด้านภาคใต้นะครับอันนี้คือยุทธศาสตร์ของทั้ง 6 สนามบินครับ
ครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือแนวทางที่ท่าอากาศยานได้แบ่งจัดเกี่ยวกับเรื่องของท่าอากาศยานที่ดูแลอยู่นะครับสุวรรณภูมิใหญ่โตมากเลยเปิดมานานแล้วด้วยวันนี้รับผู้โดยสารไม่ไหวต่อไปแล้วใช่ไหมฮะ
ก็ต้องเรียนว่าสุวรรณภูมิเปิดมาเนี่ย28 กันยา 2557 เนี่ยก็จะก้าวเข้าสู่ปีที่ 9 ก็คือครบ
ปีที่ 9 ใช่อ่าฮะ
8 ปีแล้ว คุณทองจำได้เราเริ่มต้นเปิดมานะตอนนั้นเนี่ยในตอนที่เปิดเนี่ยก็เราคาดว่าจะรองรับผู้โดยสารได้ เต็มที่ก็ประมาณ 45 ล้านคนใช่ไหมคะในปีนั้น
ถูก
ซึ่งในปีที่ผ่านมาก่อนที่เราจะย้ายสายการบินบางสายการบินที่เป็น low cost airline หรือเป็น
อ่าฮะ
budget airline เนี่ยไปไว้ที่ดอนเมืองผู้โดยสารก็ได้มันเกินยอดที่ควรจะรับได้ไปแล้วคือเกินไปถึง 50 กว่าล้านแล้ว
โอ้
พอย้ายไปเราก็คาดหวังว่าจะถอยกลับมาที่ 45 เพื่อเข้าแผนในการปรับปรุง
อ่าฮะ
เข้าแผนในการเข้าสู่เฟส 2 ที่มันจะเตรียมการรองรับใช่ไหมคะแต่ยอดผู้โดยสารก็ยังกลับมาในปี
เป็นสอง
56 ก็ยังกลับมาที่ 50 ล้านมีเศษ 50 นิดๆค่ะ
นิดนิดนะ
50 ไม่ถึงเกือบ 51ก็ไปถึงตรงนั้นแล้วนั่นคือแสดงถึงขีดความสามารถของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิแล้ว
ครับ อ๋อ
ซึ่งในปีนี้ปี 2557 เนี่ย
อ่าฮะ
มีการปรับตัวอีกในบางส่วนนะคะก็คาดว่าผู้โดยสารอาจจะไม่ถึง
ครับ
50 แต่ก็เกือบจะแตะที่
อืม
50 นั่นคือเต็มขีดความสามารถแล้ว
เต็มแล้ว
ในเบื้องต้นนี่ก็คือเป็นการปฏิบัติงานเหมือนกับเฉพาะหน้างานเราก็มีการปรับบางส่วนของเราเพื่อให้เกิดความสะดวกเพิ่มมากขึ้น
อ่าฮะ ครับ
และถามว่าเต็มไหมมันเริ่มเต็มมากแล้วคือ
อืม
ต้องเข้าสู่การขยายเข้าสู่เฟส 2 แล้วนะคะเฟส
ครับ
2 เฟส 3 ก็ต้องเข้าใจว่าการทำขยายหรือทำสิ่งก่อสร้างสำหรับระบบสนามบินมันไม่ได้ใช้เวลา เร็วมันต้องมีกรอบเวลาในการทำงานและหมายถึงตัวกรอบงบประมาณที่มันค่อนข้างจะมีการพัฒนาไปตามตรงนั้นด้วยนะคะ
เร็วนะ ใช่ ครับ เนี่ยอย่างวันนี้ที่เราเห็นว่าตอนนี้ผู้โดยสารที่เดินไปเดินมากันทั้งหมดนะฮะยิ่งถ้าหากว่าเป็นช่วงที่ rush จริงๆสำหรับที่สายการบินกำลังจะออกกันเนี่ยเราแทบจะเห็นผู้โดยสารเนี่ยแน่นเป็นคิวยาวหมดแล้วก็การให้บริการทางด้านของ
ยัง ค่ะ
ทางอากาศด้วยนะครับ
ใช่
ตัวอย่างที่เราเห็นอย่างเงี้ยเท่ากับว่าท่าอากาศยานไทยจะต้องมองยุทธศาสตร์การพัฒนานอกจากจัดกลุ่มสนามบินแล้วเนี่ยจะก้าวต่อไปยังไงในแง่ของผลการดำเนินการเพื่อสอดรับกับแผนตรงนั้นด้วยครับ
ครับ การบริหารท่าอากาศยานเนี่ยนะครับมี รายได้หลักมาจาก2ทางด้วยกันทางที่1คือรายได้จากค่าธรรมเนียม
ครับ
การขึ้นลงเครื่องบินนะครับและค่าธรรมเนียมผู้โดยสาร
อ่าฮะ อ่า
นะครับและค่าบริการเกี่ยวเนื่องกับการบินนะครับของจะเป็นรายได้ทางด้านแอโร
อ่า อ่า
นะครับอันนี้ก็จะเป็นไปตาม ปริมาณผู้โดยสารปริมาณเที่ยวบิน
อ่า
ที่เพิ่มขึ้นนะครับตรงนี้เองเนี่ยเราจะต้องบริหารความจุสนามบินและการให้บริการที่มีประสิทธิภาพ Throughput ของสนามบินต้อง มีคุณภาพนะครับสามารถรับความจุและก็ปริมาณผู้โดยสารที่เพิ่มขึ้นได้อย่างเพียงพอ
ครับ อ่าฮะ
ส่วนที่ยากที่สุดก็คือต้องบริหารการขยายความจุสนามบินเนี่ยให้พอดีไม่เร็วไปไม่ช้าไปนะครับสำหรับสนามบินทุกแห่งนะครับอย่างสุวรรณภูมิเนี่ยก็มีแผนขยายเฟส
อ่าฮะ
2 อย่างที่ทราบ
ใช่
นะครับและยังต้องมีการเตรียม พิจารณาทางเลือกต่างๆ เช่นการพิจารณา Domestic Terminal
อ่าฮะ
หรือการพิจารณาเฟส 3 เฟส
อ่า
4 South Terminal ต่อๆไป ส่วนอีกมิติหนึ่งคือการบริหารฐาน รายได้อีกแห่งหนึ่งก็คือว่า
อ่าฮะ
สนามบินเนี่ยเป็นที่ที่คนเดินทางมาเนี่ยนะครับ อย่างที่สุวรรณภูมิเนี่ยเดินทางมาถ้าเฉลี่ยนะครับวันละ150,000ก็ถือว่ามีเป็นชุมชนก็คือมีคนเดินทางมาแล้วมี
อ่าฮะ
public activity เกิดขึ้น
ใช่ครับอ่าฮะ
ซึ่งก็จะเกิด การใช้จ่าย
อืม
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นฐานรายได้มี รายได้ส่วนหลักส่วนหนึ่งนะครับ
อืม
ในการจัด สถาปัตยกรรม การจัดสถานที่ต่างๆนะเพื่อให้บริการ
อ่า
lifestyle service เหล่านี้เนี่ยนะครับ เพื่อเป็นรายได้อีกรายได้หนึ่งเนี่ยก็ถือเป็นเรื่องสำคัญ
เพราะฉะนั้นแสดงว่าปัจจุบันเนี่ยอย่างที่ท่านผอ.พูดถึงคือมันปริแล้วล่ะเราต้องบริหารหน้างานเพื่อให้ความพึงพอใจของผู้ใช้บริการลูกค้าเราก็เยอะทั้งสายการบินทั้งผู้โดยสารนะฮะแล้วก็หลายๆอย่าง
ใช่
ในการพัฒนาต่อไปขณะนี้เราวางแผนที่ต้องมีการทบทวนแผนการบริหารจัดการสนามบินสุวรรณภูมิทั้งเฉพาะหน้าและเฟส 2ว่าอย่างไร
ก็คือในการ ทำงานเนี่ยจะมีคณะทำงานต่างๆสายการบินนี่ถือว่าเป็นผู้ประกอบการเป็นลูกค้ารายแรกของเรา
ใช่
ก่อนผู้โดยสารใช่ไหมคะเราต้องดูด้วยว่า ความต้องการของทางสายการบินเป็นยังไงแล้วเราจะต้องปรับหน้างานกันตลอดเวลาจากคณะทำงานที่ทำร่วมกัน
ครับ
อย่าง ในเรื่องของระบบงบประมาณการทำเฟส 2ทางสายวิศวกรรมกับทางแผนสายยุทธศาสตร์ของทท.เป็นคนดำเนินการเพราะเราก็เป็นหนึ่งภายใต้ยุทธศาสตร์หลักของท่าอากาศยานใช่ไหมคะแต่นี้ในตัวที่เราทำไปเนี่ยต้องให้สอดคล้องกับ
ถูก
ในแง่ของเขาเรียกว่า daily operation แบบ time to time ของการทำงานก็มีการปรับไปนะคะสายการบินก็ให้ความร่วมมือว่า
ใช่ อ่าฮะ
อย่างกลยุทธ์ตัวหนึ่งเนี่ยคืออย่างที่ทราบว่าทางการท่องเที่ยวกับทางสายการบินอย่างตอนนี้นักท่องเที่ยวจีน เป็นจำนวนผู้โดยสารที่มาจากจีนเนี่ยเยอะแต่ในช่วงตุลาที่ผ่านมาเนี่ย
เยอะมาก ใช่ อ่าฮะ
ในปีงบประมาณตุลาที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
มีการปรับตัวในเรื่องของการจัดระบบของการท่องเที่ยวของจีนที่เราเรียกว่าเป็นมาตรฐานในการปรับตัวตรงนี้อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งทางสายการบินเขาเองเขาก็มีการปรับ
ครับ อ่าฮะ
ตัวจำนวนเที่ยวบินกรอบการจัดการอันนี้มันมีการประชุมมีการสอดคล้องกันแล้วเราก็
อ่าฮะ อืม
ทำให้มันเป็นไปตาม
อืมอืม
ยุทธศาสตร์เขายุทธศาสตร์เราให้มันสอดคล้องกันด้วยอะค่ะ
ฮะ
มีการปรับอย่างปรับพื้นที่ปรับระบบของการบริการในเรื่องของการเช็คอินอะไรผู้ประกอบการที่เป็นคนรับผิดชอบ
ฮะ อืม
ร่วมอยู่กับทางเราอะนะคะเหมือนในเรื่องของทำ
อืม
ground handling JSC ground handling เนี่ยก็มี บริษัทที่รับสัมปทานทำจากทางทท.อยู่แล้วเนี่ยนะคะ
ครับ ฮะ
ก็มีการคุยกันว่าจะต้องปรับ
อืม
กรอบยังไง
อืม
แล้วก็มีบางส่วนคือของ ในยุทธศาสตร์ที่ทำงานแล้วของบริษัทท่าอากาศยานของสุวรรณภูมิเนี่ย
ครับ
เรามีการทำอาคารที่เป็นเรียกว่า EBT คือ Transfer Baggage Terminal คือเป็นการจะลดเวลาขั้นตอนการทำงาน
อ่าฮะ อืม
ของการ Transit Transfer Flight ที่มา
อ่าฮะ
การระยะเวลาของการ บริการเรื่องระบบของเปลี่ยนกระเป๋าเปลี่ยนคนถ่ายกระเป๋าเปลี่ยนอากาศยานอันนี้ก็มีการเริ่มต้นทำก็จะเริ่มคาดว่าจะเริ่มทำงานได้จริงๆในประมาณเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงเนี่ยค่ะ
บริการ อ่า โอ
อันนี้ก็เป็นการปรับคุณภาพ
้ อ่าฮะ
พัฒนาระบบของกรอบเวลา
อ่าฮะ อ่า
เขาจะมีกรอบกำหนดมาตรฐานไว้แล้วว่าเวลาในการบริการ transit transfer เรื่องกระเป๋าเปลี่ยนถ่ายลำมีเวลาไม่ควรจะเกินกี่นาที
อืม อ่าฮะ
เราก็
ครับ
หาระบบเข้ามาปรับปรุงอันนี้เรียบร้อยแล้วเป็นหนึ่งในกลยุทธ์
อ่าฮะ ครับ
คือต้องมีการปรับตัวไปจากการที่การเติบโตของผู้โดยสารของระบบธุรกรรมทางการบิน
ก็ต้องปรับอยู่ อ่าฮะ อ่าฮะ ครับ
ผู้ประกอบการอันนี้ตัวสนามบินเองในฐานะผู้ให้บริการก็ต้องปรับยุทธศาสตร์ปรับกลไกของตัวเองรองรับตรงนี้ไปด้วยอะค่ะ
อืม ฮะ อ่า ครับ
ค่ะ
ท่านเมคินครับถ้าอย่างนั้นเราเห็นตัวอย่างนี้ปรับแล้วนะฮะและในอนาคตจริงๆเราก็ต้องมองว่า รายได้ แล้วก็ความอยู่รอดขององค์กร ยุทธศาสตร์ในอนาคตอย่างเช่นสนามบินในภูมิภาคต่างๆที่มีศักยภาพสามารถจะเป็นระดับนานาชาติได้ จึงอยู่ว่าเป็นนโยบายระดับทางการแต่เราคิดว่าเรื่องนี้มีความจำเป็นในระยะยาวไหมครับ
คือ ทั่วโลกเนี่ยนะครับก็มีการพัฒนาบริการท่าอากาศยาน
อ่าฮะ
นะครับในกลุ่มประเทศต่างๆนะครับแล้วก็ เราเนี่ยมีความร่วมมือกับ ประเทศเนี่ยสองกลุ่มด้วยกันนะครับกลุ่มประเทศที่เขามีความก้าวหน้าในการพัฒนาบริการสนามบินเราก็จะมีความร่วมมือที่เราเรียกว่า
อืม อ่าฮะ
Sister Airport
ครับ
นะครับเป็นความร่วมมือในอุตสาหกรรมนะครับเราก็จะมีการฝึกอบรมร่วมกันการแลกเปลี่ยนความรู้ความสามารถนะครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ
on the job training
ครับ
นะครับเราก็จะไปแลกเปลี่ยนความรู้ส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยบริการ ที่มีการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆหรือบริการรูปแบบใหม่ๆเนี่ยเราก็จะ
อืม อืม
ร่วมกับเขาเนี่ยนะครับที่จะเตรียมที่จะฝึกอบรมและพร้อมที่จะให้บริการไปยัง ผู้ประกอบการอื่นๆนะครับ
ครับ
อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็จะ มีความร่วมมือกับ Sister Airport กับ สนามบินที่จะค่อนข้าง จะล้าหลังกว่าเราครับอย่างเช่นประเทศในภูมิภาคอินโดไชน่าเนี่ยนะครับเราก็จะมี
อ่าฮะ ครับ
ความร่วมมือ Sister Airport เหมือนกัน เราก็จะนำความรู้ความสามารถหรือบริการต่างๆเนี่ย
อ่าฮะ
ของเราเนี่ยไปให้บริการเขาเหมือนกันนะครับแต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ย
อ่า
เราจะต้องบริหาร สนามบินเราเนี่ยให้ มีความก้าวหน้าและวิวัฒนาการเนี่ย
อ่าฮะ
โดยเทียบเคียงกับผู้ให้บริการนานาชาติ
ครับแต่ว่าในอนาคตศักยภาพของสนามบินที่อยู่ภายใต้การดูแลของหน่วยงานอื่น
ครับ
ที่มีศักยภาพที่สามารถนำนักต่างชาติเข้ามาได้มากขึ้นเนี่ย
ครับ
อันนี้ท่านมองตรงนี้อย่างไรบ้าง
เราพูดคุยกันตลอดนะครับ
อ่าฮะ
เราดูแล6สนามบินแล้วก็อีก28สนามบินที่ทางกรมการบินพลเรือนดูแลอยู่เนี่ยนะครับก็มีการหารือพูดคุยกันตลอดจริงๆก็เคยมีเสนอแนวทางว่าจะให้บริการร่วมกันโดยทางทท.เนี่ยเป็นผู้
ครับ
ให้บริการนะครับแล้วก็ลงทุนเพิ่ม
อืม
เติมให้กับสนามบินของบพ.
ครับ
นะครับอันนี้ก็อยู่ในแนวทางการศึกษาอยู่
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็ ประเทศรอบข้างก็เหมือนกันนะครับก็มีการพูดคุย
ครับ เพราะฉะนั้นโดยศักยภาพของท่าอากาศยานทั้งหมด 6 แห่งภายใต้ของ AOT รับกับยุทธศาสตร์ของเม็ดเงิน 2.4 ล้านล้านกับคมนาคมการขนส่งตามแผนที่เราได้คุยกันวันนี้คิดว่าเป็นไปได้และรองรับได้เต็มศักยภาพ
ครับสำหรับททท.มีความพร้อมในการพัฒนาในภาคท่าอากาศยานทั้ง6 แห่งนะครับแล้วก็พร้อมที่จะสนับสนุน
ครับ นะฮะ
ท่าอากาศยานอื่นๆในประเทศอยู่แล้วนะครับรวมทั้งสายการบินแห่งชาติแล้วก็สายการบิน ภายในประเทศไทย
ครับ
นะครับแล้วก็เราเองเนี่ยก็มีการ เตรียมที่จะหารือร่วมกันในแง่ของยุทธศาสตร์ของทางอากาศทั้งระบบเป็นประจำทุกๆปีอยู่แล้วนะครับพร้อมไปกว่านั้นก็คือต้องมีการหารือให้มีการเชื่อมโยงและ
อ่าฮะ อ่า
synergy กับส่วนที่เป็นคมนาคมทางบก
อืม
ทางน้ำนะครับแล้วทางอากาศร่วมกันด้วย
อืม อืมครับ สุวรรณภูมิถึงวันนี้เท่าที่คุยกับท่านผอ.ก็เชื่อว่ามีงานจำเป็นสำคัญหลายอย่างทบทวนการให้บริการยุทธศาสตร์ต่างๆเช่นพฤศจิกายนที่เมื่อสักครู่เราคุยไปก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างมากขึ้น ปีหน้ามองยังไงฮะสำหรับสุวรรณภูมิ
ปีหน้ามองยังไงก็ปี ต้องเรียนว่าอย่างของปีหน้าเนี่ยนะคะเรามองว่าในจุดที่เรากำลังเดินเหมือนทอท.ในภาพรวมทั้งหมดกำลังเดินไปอย่างที่ท่านกยบอกมันเป็นยุทธศาสตร์เลยนะคะเราก็มองว่าเข้าสู่ระบบของการพัฒนาปรับปรุงและเข้าสู่ระบบของการที่จะเริ่มต้นก่อสร้างเฟส
ใช่
2ใช่ไหมคะ
ครับ
การที่ระหว่างที่กำลังมีการก่อสร้างเฟส2มันก็ต้องเกิดความไม่สะดวกบางประการสำหรับผู้ที่กำลังใช้งานอยู่ในปัจจุบัน
ถูกครับ
เราก็มองว่าเราจะมีการแบ่ง load share load หรือว่าการปรับปรุงพัฒนายังไงอย่างที่ทราบว่าตอนนี้ดอนเมือง สนามบินดอนเมืองเราก็ได้เปิดใช้งานแล้วก็มีการพัฒนาเพื่อจะ
ใช่
เตรียมแบ่งภาระบางส่วนไปนะคือเหมือนกับนึกออกไหมคะก่อนที่เราจะขยายบ้านใหม่ได้มันต้องแบ่งบางส่วนออกไปให้คนอื่นก่อนเพื่อจะได้มีรูมีพื้นที่สำหรับ
ไปที่นั่น นะฮะ บางส่วนให้คนอื่นก่อน ครับ
การปรับปรุงจัดการกันในส่วนในบ้านเราตรงนี้
ใช่ อ่า
ก็มีการทำงานสอดประสานกันนะคะปีหน้าก็มองว่าคงจะต้องมีการ
ครับ
ประสานกันมากยิ่งขึ้นทั้งผู้ประกอบการทางสายการบินกับเราทำความเข้าใจกันว่าจะเดินไปยังไงเพราะมันจริงๆแล้วมันคือเศรษฐกิจภาพรวมของ
อ่า อ่า
ในมวลรวมของประเทศเลยอันนี้เพราะต้องทำร่วมกันทั้งหมดนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
สุดท้ายครับปีหน้าเป็น AEC เราจะได้ประโยชน์อะไรจากการพัฒนาสนามบินที่อยู่ภายใต้การดูแลของท่าอากาศยานไทย
ครับ AEC เนี่ยนะครับ จะก่อให้เกิดนะครับ ความร่วมมือและการทำกิจการธุรกิจระหว่างกลุ่มประเทศ AEC ด้วยกัน10 ประเทศ
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็เกิดการ เมื่อมีความร่วมมือมีกิจกรรมมากขึ้นเนี่ยก็จะเกิดการเดินทางทางอากาศ
ครับ
มากขึ้นงั้นการเดินทางระหว่าง10 ประเทศเนี่ยนะครับ 80% เป็นการเดินทางทางอากาศอยู่แล้วนะครับยกเว้นประเทศที่ติดต่อกันที่มีชายแดนติดกันนะครับ
อ่าฮะ
งั้นเนี่ยในแง่ของปริมาณการเดินทางทางอากาศเนี่ยเพิ่มขึ้นทั้งการเดินทางใน ผู้โดยสารที่เป็นนักธุรกิจหรือผู้โดยสารที่เป็นนักท่องเที่ยว
ครับ
นะครับก็จะเกิดการตื่นตัวมากขึ้นงั้นสิ่งที่เราต้องเตรียมการเนี่ยนะครับคือเราเตรียมความจุสนามบินให้เพียงพอ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ปีหน้าเนี่ยเราจะเน้นที่ดอนเมืองใช่ไหมครับร่วมกับสุวรรณภูมิ
อืม
เพราะสุวรรณภูมิเนี่ยกว่าจะสร้างเฟส2เสร็จเนี่ยนะครับก็ต้องใช้เวลาไปถึงปี 5960 นะครับ
อืม
ปีหน้าก็จะเปิด AEC แล้วนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรา ต้องศึกษาปริมาณของผู้โดยสารหรือว่าการเดินทางระหว่างประเทศของกลุ่มประเทศ AEC ถ้ามี volume ถึงเนี่ยนะครับอย่าง volume ของผู้โดยสารจีนผู้โดยสารรัสเซีย ผู้โดยสารญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ยพอมี volume ถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราก็มีบริการ ภาษาบริการต่างๆที่สอดคล้องกับ ไลฟ์สไตล์ของกลุ่มประเทศนั้นๆให้เขา
ครับชัดเจนนะครับท่านผู้ชมครับคงเห็นแล้วนะครับว่าวันนี้การพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องท่าอากาศยานสุวรรณภูมิซึ่งเป็นเรื่องที่จับต้องและใกล้ตัวคนแต่ถ้าถอยกลับมานี่คือหนึ่งในยุทธศาสตร์สำคัญของการขนส่งคมนาคมทางอากาศซึ่งไปสอดรับกับแผนยุทธศาสตร์โครงสร้างพื้นฐานจากการที่ทางการได้อนุมัติมาแล้ว 2.4 ล้านล้านบาทเพราะฉะนั้นอนาคตเราจะได้เห็นโฉมหน้าการเปลี่ยนแปลงตลอดจนการปรับทิศทางของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิและก็อื่นๆที่อยู่ภายใต้การดูแลของท่าอากาศยานไทยนะครับและทั้งหมดนี้คือเดินหน้าประเทศไทยในวันนี้เราติดตามกันได้ใหม่ในโอกาสหน้านะครับวันนี้ผมและแขกทั้งสองท่านลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ